ค่ะดิฉันดีใจมากที่ได้รับโล่วันนี้นะคะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอขอบคุณทางสกว ผลงานที่เราได้รับโล่วันนี้เป็นผลงานที่ได้รับทุนสนับสนุนจากทุนที่เราเรียกว่าศาสตราจารย์วิจัยดีเด่น ความจริงแล้วสกวสนับสนุนมาตลอดจนกระทั่งได้รับทุนศาสตราจารย์วิจัยดีเด่นเนี่ยนะคะ ทุนนี้มีเจ้าภาพสามหน่วยงานด้วยกันก็คือ สกว ตื่นเต้นนะเนี่ย สกอ แล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณสกว สกอ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอธิการบดีท่านที่แล้วคือศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธร แล้วก็ท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัย ท่านศาสตราจารย์ดรสันสนีชัยโรจน์นะคะ แล้วก็ กองบริหารงานวิจัยที่สนับสนุนมาตลอดนะคะ พูดไม่ออกเลย งานที่ทำนะคะ เราเป็นนวัตกรรมใหม่เพื่อการรักษาโรคตับอักเสบชนิด ซี นะคะ ตับอักเสบชนิด ซี มีความสำคัญอย่างไร โรคนี้เนี่ยเป็นโรคติดเชื้อจากไวรัสตับอักเสบชนิด ซี นะคะ ซึ่งประชากรโรคประชาประชากรโลกไม่น้อยกว่า สองร้อย ล้านคนนะคะ รวมทั้งในประเทศไทยด้วยติดเชื้อไวรัสนี้ค่ะ แล้วก็ทุกๆปีจะมี สามถึงสี่ แสนคนที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ จะต้องเสียชีวิตนะคะ เพราะว่าเมื่อติดเชื้อไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย ผู้ที่ติดเชื้อจะกลายเป็นโรคตับระยะสุดท้าย ก็คือตับแข็งตับวายหรือมะเร็งตับนะคะ ไม่มีวัคซีนนะคะ ในปัจจุบันการรักษาเพียงใช้สารที่เราเรียกว่าอินเตอร์เฟียรอน ฉีดเข้าไปในร่างกายผู้ป่วยทุกสัปดาห์ และต้องกินยาไลบาวิรินนะคะ ทุกวันไม่เว้นเลยเป็นเวลา หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ ยานี้มี side effect เยอะมาก หลายคนทนไม่ได้แล้วต้องเลิกรักษานะคะ ก็ต้องอยู่กับไวรัส แล้วก็รอวันว่าเมื่อไหร่จะเป็นมะเร็งหรือตับวายนะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดที่จะมีนวัตกรรมการรักษาแบบใหม่ เราทราบว่าเมื่อติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีแล้วเชื้อเข้าไปใน เชื้อจะต้องใช้เอนไซม์ เฉพาะของไวรัสเนี่ยสามตัว คือเอนไซม์ helicase protease แล้วก็ polymerase เพื่อการเพิ่มจำนวนนั้นเราคิดว่าถ้าเราเข้าไปยับยั้ง เอนไซม์แบบนี้ได้เนี่ย เราก็จะสามารถยับยั้งไม่ให้ไวรัสเพิ่มจำนวน แล้วก็ไม่ทำให้ผู้ติดเชื้อ กลายเป็นมะเร็งตับหรือโรคตับระยะสุดท้ายอย่างที่บอกแล้วนะคะ เอ่อเราทำยังไง ในแลบของเราเนี่ยเราได้จำลอง ภูมิคุ้มกันที่ท่านมีในร่างกายเนี่ยนะคะยีนของมนุษย์ที่สร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยจำลองเอามาไว้นอกร่างกายในหลอดนะคะในหลอดเล็กๆเนี่ยเราเอายีนเข้ามาแล้วเราไปฝากไว้ในไวรัสที่เป็นไวรัสของแบคทีเรียที่เราเรียกว่า bacteriophage หรือฟาจนะคะเพราะฉะนั้นฟาจหนึ่งตัวเนี่ยจะมียีนที่สร้างภูมิคุ้มกันของมนุษย์หนึ่งยีน ฟาจ ล้านล้านตัวก็จะมี ยีนที่สร้างภูมิคุ้มกันของมนุษย์ได้ล้านล้านชนิดนะคะอยู่ในแลบของเราเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันต่อที่จะต้านเอนไซม์ของไวรัสตับอักเสบซีทั้งสามแบบเนี่ยเราก็เตรียมเอนไซม์เหล่านี้มาเพื่อใช้เป็นคัดเลือกคัดเลือกเอาฟาจที่สร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยออกมาจากคลังฟาจอันนั้นค่ะแล้วก็ฟาจนั้นเนี่ยมา ทำให้แบคทีเรียติดเชื้อแล้วเราก็เลี้ยงแบคทีเรีย เลี้ยงเป็นถังก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงเยอะๆเราก็จะได้แอนติบอดีออกมาเยอะๆเราบังคับให้แบคทีเรียสร้างแอนติบอดีออกมาแล้วเราก็ purify ออกมานะคะ เนื่องจากว่าแอนติบอดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะทำงานในเซลล์ไม่ได้แอนติบอดีเข้าเซลล์ไม่ได้เราทำให้แอนติบอดีของเราเป็นแอนติบอดีตัวเล็กจิ๋ว ตัวนิดเดียวนะคะเล็กกว่าแอนติบอดีปกติปกติเนี่ยสิบ ห้าถึงสิบเท่าเราเรียกว่าแอนติบอดีสายเดี่ยวซึ่งฟังเซ็กซี่มากเลยนะ แล้วก็แอนติบอดีที่เรียกว่านาโนบอดีนะคะแล้วเราก็ทำให้มันเข้าเซลล์ได้เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีความจำเพาะต่อเอนไซม์ของไวรัสเนี่ยมันก็เข้าไปขัดขวางการทำงานของเอนไซม์เหล่านี้เป็นผลให้ ไวรัสไม่สามารถที่จะเพิ่มจำนวนได้นะคะอันนี้ก็ต่อยอดในขณะนี้เข้าอยู่ใน จี เอ็ม พี level ที่จะผลิตออกมาเพื่อใช้เป็น clinical trial นะคะ เรียนต้องขอบคุณ ท่านเหล่านี้นะคะซึ่งมีอีกมากนะคะ งานวิจัยที่เราได้ทุนสนับสนุนอันนี้เนี่ยเราได้ใช้ในการ พัฒนางานอย่างที่บอกไปแล้วแล้วก็ได้ใช้เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยของนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกนะคะผลงานที่เกิด จากเก้าล้านบาทที่สามหน่วยงานให้เรามาเนี่ยเราได้ publication ในระดับนานาชาติสามสิบสอง paper นะคะได้สิทธิบัตรที่ยื่นจดเจ็ดเรื่องนะคะได้นักศึกษาปริญญาเอกที่จบแล้วห้าคนกำลังศึกษาสองคนปริญญาโทสิบสองคนกำลังศึกษาสองคน เราได้นำเสนอผลงานในระดับนานาชาติและระดับชาติหกสิบสี่ครั้งได้รางวัลระดับนานาชาติและระดับชาติยี่สิบเอ็ดรางวัลนะคะนั้น ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านเหล่านี้ผู้ร่วมงานนะคะที่ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังสมองกำลังใจเวลานะคะ ก็ แล้วก็สุดท้ายก็ ผู้ที่ให้ทุนนะคะ ย้อนกลับมาที่สกว สกอแล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดล สิ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะซึ่งให้สถานที่นะคะ ให้เครื่องมือ facility ต่างๆนะคะแล้วก็ให้ธุรการให้การสนับสนุนทุกอย่างขอบคุณทุกท่านค่ะ